สวัสดีครับทุกคน อัปเดตเจ้าเอี้ยงลูกนกตกรังของเรานะครับ ตอนนี้น้องก็ขนขึ้นเต็มไปหมดแล้ว แต่ว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะปล่อยน้องขึ้นสู่ธรรมชาติแล้วนะครับ เจ้าเอี้ยง ตอนนี้ก็เลี้ยงมาก็เกือบจะเจ็ดเดือนแล้วนะครับ สิ้นเดือนนี้ก็ครบเจ็ดเดือนแล้ว ก็คงจะต้องปล่อยน้องคืนสู่ธรรมชาติแล้ว ขนก็ขึ้นเต็มหมดแล้วนะครับ สวยๆเลย ในตอนแรกคิดว่าบนหัวก็จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเต็มหมดแล้ว เจอกันวันแรกก็คิดว่าจะไม่รอดแล้ว ดูสภาพไม่น่าจะรอดนะครับ เพราะเขาโดนนกตัวใหญ่ ลุมจิกบริเวณหัวของเขานะครับ เจ้าเอี้ยง ดุซะด้วยครับ ดุซะด้วยนะครับ สิ้นเดือนนี้ก็ต้องไปหากินเองแล้ว โตพอที่จะหากินเองได้แล้วนะ เจ้าเอี้ยง ก็จะปล่อยแล้วนะ อืม อืม โอ้ย